ดีค่ะทุกทุกท่านสวัสดีวันพุธนะคะวันพุธที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้อง ก็มาดูแนวทางดีๆกันต่อไปนะคะทุกท่าน มาดูเลขนี้นะคะล่างทุกหลักนะคะภาษาอังกฤษก็ ซี ยู ที ก็แปลว่าตัดนะคะก็คือไม่มานะคะทุกท่าน อ่ะดับสี่ล่างนะคะทุกท่าน สายโมนะคะดับศูนย์บนนะคะทุกท่าน มาดูเลขเด่นนะคะ ล่างนะคะทุกท่านหน่วยล่างของคนราศีเมษนะคะ สามหกเจ็ดเก้ามาตัวนะคะทุกท่านสามหกเจ็ดเก้าหลักหน่วยล่างนะคะ อันนี้มาดูหลักสอนอบนนะคะสามสี่หกแปดนะคะทุกท่าน มาดูเด่นล่างแอดมุกนะคะทุกท่าน มีหลักสามมีศูนย์สามหนึ่งสองสี่เก้าห้าแปดหกเจ็ดนะคะหลักห้านะคะก็มี ศูนย์ห้าหนึ่งสี่สองสามหกเก้านะคะเจ็ดแปดด้วยนะคะทุกท่านหลักแปดก็มีศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองหกสามห้าสี่สี่นะคะทุกท่าน อ่ามีเก้าเก้าด้วยนะคะแต้มนะคะ น่าจะมาแต้มสามแต้มห้าแต้มแปดนะคะชุดเด่นล่างนะคะทุกท่านอันนี้เลขเด่นนะคะ ก็อันนี้คือคู่ต้นบนนะคะของแอดมุกใบสีเหลืองนี้นะคะทุกท่านแกลบแกลบ มาดูชุดตัดของน้าอ้วนนะคะ เก้าหนึ่งแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะสี่สองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะทุกท่าน มาดูชุดนี้ลงให้อีกทีเจ็ดแปดหนึ่งมาตัวนะคะข้อมูลบนนะคะทุกท่าน เลขเด่นชนะพลนะคะสี่และสองนะคะทุกท่าน อันนี้มาดูลาวพัฒนาของเซียนลุนนะคะทุกท่าน พี่น้องชอบเล่นลาวก็จัดไปนะคะทุกท่านข้าวดีนะคะ อันนี้ก็ลาวของอสมยศนะคะข้าวดีเหมือนกันนะคะทุกท่านจัดไปนะคะวันนี้ อันนี้ของเซียนพิษณุโลกลาวนะคะข้าวดีเหมือนกันนะคะทุกท่าน ก็ มาแล้วนะคะงวดนี้ศูนย์และเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า หกศูนย์ อ่ะศูนย์ห้านะคะก็มีแปดเก้าหก สี่ศูนย์ห้า สามศูนย์สี่ ศูนย์เก้าหกนะคะสามตัวนะคะทุกท่าน มาต่อด้วยฝันเป็นจริงนะคะเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสองนะคะทุกท่าน ก็มาดูชุดนี้กันข้าวดีนะคะงวดนี้เอามาลงให้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะทุกท่าน ตามต่อเอสนานาฟาดล่างนะคะทุกท่านบนขออภัยด้วยฟาดห้าบนนะคะทุกท่าน ต่อด้วยเอตตะพาโชคเด่นสี่นะคะทุกท่านงวดนี้สี่นะคะทุกท่าน สี่บนนะคะ มาดูเลขดังดังนะคะเลขดังติดเทรนนะคะของอ่ะวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้เก้าห้าศูนย์ ศูนย์เก้าสาม เก้าห้าสี่ เก้าห้า ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าสี่นะคะทุกท่าน เลขดังนะคะทุกท่าน มาดูเลขเด่นของเคปสมชายนะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าแปด หกหนึ่ง หกศูนย์ หกแปด หกเก้า สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปดนะคะทุกท่าน ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ โชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ